คุณ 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 และคุณ รวมถึงแอดด้วย รู้หรือเปล่าล่ะว่าพวกเราโดนหลอกกันเต็มๆ
Oh no!
ปะโล เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าในขณะที่เราดูหนังไซไฟสุดอลังการงานสร้างเนี่ย ในบางฉากเราจะเห็นอุปกรณ์ไฮเทคที่มันล้ำสมัยสุดๆ มันเหมือนไม่ใช่อุปกรณ์ในยุคยุคนี้นะนะ
Yeah.
รวมไปถึงชุดเครื่องแต่งกายข้าวของต่างๆ มันดูอนาคตมากๆ แอดเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนยังไม่รู้เบื้องลับความหลังของอุปกรณ์ต่างๆ เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วอุปกรณ์ต่างๆที่เราเห็นเนี่ยมันคือของธรรมดา หรือบางอย่างก็คือของเล่นงองแงงที่เราเห็นทั่วไปนี่แหละ มันจะมีฉากไหนซีนไหนอุปกรณ์ไหนบ้างที่มันดูล้ำสมัย แต่จริงๆคือของเล่นกิ๊งก๋อง งั้นวันนี้ เอส พี วาย มีเฉลย ไปดูกันเลยดีกว่ากับ ยี่สิบ สิ่งที่ดูล้ำยุคในหนังดัง แต่เป็นแค่ของเล่นกิ๊งก๋อง เรียกได้ว่าโดนหลอกอีกแล้วแหละ จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปหาคำตอบกันเลย และก่อนจะไปดูคลิปกัน อย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกริ๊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 งให้ เอส พี วาย ด้วยล่ะ
Okay.
ยี่สิบ ปืนในซีรีส์ดังอย่าง Terra Nova ที่ซีรีส์เรื่องนี้ทุ่มทุนสร้างกว่า สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ แต่คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่าปืนที่ใช้เนี่ยมันคือปืน Nerf Gun หรือปืนของเล่นปกติธรรมดา แค่เอามาย้อมสี แค่นั้นเลย แม่แค่อันแรกเนี่ยก็เรียกได้ว่าเอามาตบตาใครหลายๆคนโดนหลอกไปเต็มๆเลยทีเดียว ว่าแต่มันก็เหมือนของจริงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะ แล้วของจริงมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย สิบเก้า ในเรื่อง Firefly อีเจ้าถังขยะอัตโนมัติในเรื่องนี้ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows สองพัน แม่เรียกได้ว่ามันเก่ากึกไปยุคโน้นเลยนะครับลูกพี่ สิบแปด ในฉาก End Credit ของเรื่อง Guardian of the Galaxy ซึ่งเป็นหนังของทางฝั่ง Marvel เราจะเห็น The Collector ดื่มมาร์ตินี่ จากถ้วยไอศกรีม ใช่ อีถ้วยนี้มันคือถ้วยไอศกรีมปกติที่เราเห็นนั่นแหละ มันก็ไม่ได้มีความวิเศษวิโสแต่อย่างใด สิบเจ็ด จากภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future หนึ่งเก้าแปดห้า คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่าเครื่องทำกาแฟยี่ห้อ Krups กลายเป็นเครื่อง มิสเตอร์ Fusions แม่เรียกได้ว่าเอามาหลอกกันตบตากันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้เลยแหละ จากเครื่องทำกาแฟกลายมาเป็นเครื่อง มิสเตอร์ Fusion ไปซะอย่างนั้น มันก็แนบเนียนอยู่นะครับลูกพี่ สิบหก เครื่องมือที่เราเห็นจากภาพยนตร์เรื่อง The Mandalorian อีกหนึ่งชิ้นที่มันดูสุดไฮเทค มันเหมือนเครื่องวัดอะไรสักอย่าง แต่ในยุคนี้เราก็น่าจะคุ้นๆกันดีว่าอีกเครื่องนี้มันก็คือเครื่อง ใช่แล้วแหละ มันคือเครื่องเทอร์โมมิเตอร์ หรือเครื่องวัดอุณหภูมิปกติธรรมดานั่นเอง ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรือล้ำยุคแต่อย่างใด สิบห้า ในหนังสั้นตลกเรื่อง Star Wars Undercover Boss ของ Saturday Night Live บนหน้าอกเสื้อของเจ้าหน้าที่คือ แหมมันก็ค่อนข้างชัดอยู่นะครับลูกพี่ มันคือแผงหมากฝรั่ง ซึ่งรายการนี้ก็เป็นรายการวาไรตี้ และลูกพี่เขาก็เอาแผงหมากฝรั่งมาวางทาบดื้อๆซะอย่างนั้นเลย สิบสี่ ในภาพยนตร์เรื่อง X-Plane ในปี สองพันสิบแปด ตู้ควบคุมอุณหภูมิ มิไคโรแซมเบอร์ จริงๆแล้วมันคือ กล่องบรรทุกสัมภาระบนหลังรถ หรือ ทู หกสองสี่ Cargo Box เป็นแค่กล่องสัมภาระบนรถแท้ๆเชียว แต่กลับกลายมาเป็นตู้ควบคุมอุณหภูมิไปซะดื้อๆซะอย่างนั้น แม่เนียนสุดๆ ตบตาและหลอกเราไปได้เต็มๆหมัดเลยทีเดียว สิบสาม คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าล่ะว่ารองเท้าแบ็กแมนที่ใช้ในเรื่อง Batman Returns คือรองเท้า Air Jordan ซิก เอส ที่เสริมโฟมพิเศษเข้าไปข้างบน และยังมีโลโก้ Jordan ติดอยู่ด้วย เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดที่ดูเท่สุดๆนะเนี่ย สิบสอง ตัดมาในหนังเรื่อง Aliens ปี สองพันห้า และอุปกรณ์พิเศษที่ถูกนำมาตัดล็อกเกอร์ นั่นก็คือ ที่พ่นไฟสำหรับเครมบรูเล่ ปกติเลยมันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย และราคามันก็อยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์เท่านั้น ไม่ได้ไฮเทคอย่างที่ใครหลายๆคนเห็น สิบเอ็ด และนี่ก็คืออุปกรณ์สุดล้ำสุดไฮเทค ที่เรียกได้ว่าผู้กำกับเนี่ยเล่นหลอกตาคนดูทุกคนเลยทีเดียว ถ้าแอดจะให้เพื่อนๆเดาว่าอุปกรณ์นี้มันคืออะไร หลายๆคนก็คงอาจจะเดาผิด งั้นไปดูเฉลยกัน คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่าอุปกรณ์นี้นั่นก็คือ ไมโครโฟนของเล่น หรือ Echo Mic เป็นไมค์ของเล่นปกติที่ถูกนำมาย้อมสีเป็นสีเงิน แค่นั้นเลย มันคือไมค์ของเล่นกิ้งก้องของเด็กนี่แหละ แต่พอมันอยู่ในฉากและย้อมสีแล้วเนี่ย มันกลับขลังขึ้นมาซะอย่างนั้นเนี่ย สิบ คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าล่ะว่าหัวเข็มขัดของ Greef Karga ในเรื่อง The Mandalorian มันคือมีดพับอันแสนถูก ใช่แล้วแหละ มันก็คือมีดพับอันไม่กี่บาทที่เพื่อนๆสามารถไปซื้อที่ไหนก็ได้ แค่นั้นเลย เก้า และนี่ก็คือเครื่องส่งสัญญาณถอดรหัสในเรื่อง Resident Evil ปี สองพันสิบสอง แต่ทว่าอีกเครื่องนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่เครื่องส่งสัญญาณถอดรหัสแต่อย่างใด ซึ่งในความจริงแล้วเครื่องนี้มันคือเครื่องวัดน้ำตาลกลูโคสที่มีเสาอากาศ ซึ่งจุดประสงค์มันก็แค่วัดน้ำตาลกลูโคสไม่สามารถส่งสัญญาณถอดรหัสได้ดังในเรื่อง Resident Evil นะครับ แปด คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าล่ะว่าหน้ากากที่ถูกใช้ในเรื่อง Halloween ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด คือหน้ากากวิลเลียม แซกเนอร์ นักแสดงชาวแคนาดาที่ถูกนำมาทาเป็นสีขาว แม่เรียกได้ว่ารู้กันสักทีว่าไอ้หน้ากากขาวเนี่ยมันคือหน้าของใคร เจ็ด ในเรื่อง Star Wars Episode หนึ่ง ภัยซ่อนเร้น Comlink เครื่องมือสื่อสาร คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่าจริงๆไอ้เครื่องนี้มันคือเครื่องโกนขนสำหรับผู้หญิง อืม ใช่แล้วแหละ มันเป็นเครื่องโกนขนสำหรับผู้หญิงจริงๆนะ ซึ่งแน่นอนว่าวัตถุประสงค์ของมันก็คือเอาไว้โกนขนนั่นแหละ หก ในเรื่อง Star Trek ปี สองพันเก้า คุณจะเห็นเครื่องเป่ามือแห้งของ Dyson ที่ถูกใช้เป็นเทคโนโลยีขององค์กรในอวกาศ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็แค่เครื่องมือเป่าแห้งแค่นั้น ห้า วิลโลฮุส ชายผู้กลายเป็นตำนานในเรื่อง Star Wars The Empire Strikes Back จากการวิ่งถือเครื่องทำไอศกรีม แม่หมดกัน ซึ่งจริงๆมันก็เป็นแค่เครื่องทำไอศกรีมราคาไม่กี่บาทเท่านั้นเอง โดยไม่ได้มีการตกแต่งหน้าตาไปมากเท่าไหร่ สี่ หนึ่งในเครื่องมือของอนาคินในวัยเด็กนั่นก็คือของเล่นของหมา หรือของเล่นของสุนัขที่ถูกทาสีเป็นสีเงินนั่นเอง เล่นเอามาดื้อๆแบบนี้เลย แค่ทาสีย้อมทุกสิ่งทุกอย่างก็กลายเป็นของขลังไปแล้วนะครับลูกพี่ สาม ในตอนหนึ่งของซีรีส์ทีมอันตรายพยัคฆ์ร้ายพัน X เจสซี่ได้ใช้อุปกรณ์ที่ดูสุดไฮเทคและมีปุ่มกดมากมาย ซึ่งเครื่องนี้มันดูบางเรียบหรูดูโก้เหมือนอุปกรณ์ในอนาคตจริงๆ แต่คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่าความจริงมันเป็นแค่กล่องอายแชโดว์สำหรับการแต่งหน้าของผู้หญิงนั่นเอง มันไม่ได้มีปุ่ม อีปุ่มที่คุณเห็นนั่นก็คือสีนั่นแหละ แหม่มาตบตากันได้ สอง และเพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าดาบเลเซอร์ของลุคสกายวอล์กเกอร์จริงๆแล้วมันก็คือ ด้ามจับไฟแฟลชของขาตั้งกล้องสุดวินเทจ กลับกลายมาเป็นดาบเลเซอร์สุดคูล ได้เหรอครับลูกพี่ หนึ่ง มาร์ค ฮาเมลออกมาเผยว่ากางเกงที่ใส่ใน Star Wars ภาคแรกเป็นแค่กางเกงลีวายฟอกขาวและตัดกระเป๋าตังค์ออก และจอร์จ ลูคัสก็ได้บอกว่านั่นคือหนังต้นทุนต่ำที่แพงที่สุดที่เขาเคยสร้างและทุกสตางค์ที่ถูกใช้ต้องถูกโชว์บนหน้าจอ และเขาก็ได้กล่าวว่าผมคิดว่าพวกเขาเริ่มจากชุดของผมก่อนเลย แม่เรียกได้ว่า Star Wars ภาคแรกมันก็ค่อนข้างที่จะลงทุนไม่มากเท่าไหร่ แต่หนังโคตรขายดีและกลายมาเป็นซีรีส์ต่อจนถึงปัจจุบันสุดยอดจริงๆ เป็นอีกกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ เรียกได้ว่าเพื่อนๆและแอดเนี่ยถูกหลอกมาตั้งนานว่าอุปกรณ์ต่างๆในหนังมันคือของจริง แต่จริงๆแล้วมันก็คือแค่ของเล่นกิ๊กก๊อกที่ถูกมาย้อมสี พีคในพีคก็คือคลิปคลิปนี้แหละ อย่างไรก็ตามอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะ จะได้ถึงบางอ้อสักที และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี เอ ด้วย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ